3 เทคนิคสำหรับมือใหม่ให้ออกหน้ากล้องอย่างมืออาชีพ วิชาที่ 5 สอนมือใหม่ตั้งขายออนไลน์ เดินทางมาถึงวิชาที่ 5 แล้วนะคะ เป็นวิชาการออกหน้ากล้องค่ะ คุณสามารถเอาวิชานี้นะคะ ไปใช้ในการอัดคลิปนะคะ แล้วก็ทำไลฟ์สดได้นะคะ และใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ คุณไปที่หน้าเพจเลยนะ มีโพสต์ปักหมุดไว้นะคะ เรียงไว้ให้คุณแล้ววิชาที่ 1 ถึงวิชาที่ 4 นะคะ และนี่วิชาที่ 5 การออกหน้ากล้องค่ะสำหรับมือใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามาในออนไลน์ แล้วคุณอยากจะออกหน้ากล้อง อยากจะอัดคลิป อยากจะทำไลฟ์นะคะ ถ้าคุณออกแบบมือสมัครเล่นนะคะ อย่างเช่นสวัสดีค่ะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะคะ ยังไงให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะมาขายสินค้ามี blah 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 ลูกค้าหนีหมดค่ะ การที่คุณจะออกมาขายของนะคะ บนโลกออนไลน์ คุณต้องออกมาแบบมืออาชีพเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งกดกล้องไลฟ์ครั้งแรก แต่คุณต้องเป็นมืออาชีพตั้งแต่ไลฟ์แรกเลยซึ่งครูปาติสนะคะจะมีทั้งหมด 3 เทคนิคนะคะ ให้คุณเอาไปเริ่มต้นได้ เทคนิคที่ 1 คือการเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวนะคะ ในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเอาให้มั่นใจค่ะ เพราะว่าเวลาออกหน้ากล้องคุณจะได้ไม่ต้องมาจัดแต่งทรงผมนะคะ มาทำผมหน้ากล้องหรือว่าดูแล้วแบบเสื้อผ้าดูแบบไม่มั่นใจ คุณทำให้ตัวเองมั่นใจไปเลยนะคะ เพื่อที่คุณจะออกหน้ากล้องออกมาพูดหน้ากล้องอย่างมั่นใจค่ะรวมไปถึงการเตรียมหัวข้อไลฟ์นะคะ เนื้อหาที่จะพูดในไลฟ์นะคะ สินค้าค่ะ แล้วก็รีวิวลูกค้านะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ต้องใช้ในไลฟ์นะคะ เตรียมไว้ให้พร้อมค่ะ เมื่อคุณเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ คุณก็จะมั่นใจในการออกหน้ากล้อง แม้ว่าครั้งนี้มันจะเป็นครั้งแรกของคุณก็ตาม เทคนิคที่ 2 คือการกดกล้องไลฟ์เลยค่ะ กดเลยค่ะกดอัดคลิปก็ได้นะคะ กดกล้องไปก่อนเลยนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้เริ่มทำสักทีนึง เพราะถ้าคุณไม่เริ่มมันจะไม่มีครั้งที่ 2 และมันจะไม่มีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญในการออกหน้ากล้อง หรือการมองกล้องในการสบตาผู้คน เรื่องนี้มันต้องฝึกนะคะ มันคือทักษะการออกหน้ากล้อง ดังนั้นถ้าคุณไม่เริ่มครั้งแรก มันจะไม่มีครั้งที่ 2 และจะไม่มีความพร้อมค่ะ เพราะถ้าคุณรอให้พร้อม คุณลองถามตัวเองนะว่าวันไหนที่จะพร้อมมันไม่มีวันไหนค่ะ มันมีแค่วันนี้ตอนนี้ที่คุณพร้อมที่สุดแล้ว เมื่อคุณได้รู้ทั้ง 3 เทคนิคนี้นะคะ มันคือเทคนิคการออกหน้ากล้องแบบมืออาชีพแล้ว ครูปาติสก็ทำแค่นี้เลยค่ะ ในการออกมาอัดคลิปหรือว่าออกไลฟ์สดนะคะ เทคนิคที่ 3 นะคะ คือการปิดการขายในไลฟ์ค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เมื่อคุณให้ข้อมูลลูกค้าเสร็จเรียบร้อย ให้รีวิวเสร็จเรียบร้อย คุณจะต้องปิดการขายค่ะ บางคนนะไลฟ์เสร็จไม่ปิดการขาย ลืมขายค่ะ บอกข้อมูลลูกค้าเสร็จเรียบร้อย บอกโปรโมชั่นเสร็จเรียบร้อย แต่ลืมค่ะ ว่าต้องไปสั่งซื้อที่ไหน ลืมตัดสินใจให้ลูกค้าค่ะ การปิดการขายก็คือการตัดสินใจให้ลูกค้านั่นเอง ดังนั้นเมื่อคุณขายเสร็จแล้วนะคะ คุณจะต้องตัดสินใจให้ลูกค้าไปเลยค่ะว่าลูกค้าต้องซื้อตอนนี้ เพราะอะไรคะ เพราะคุณออกมาไลฟ์คุณก็ต้องการยอดขายณวันนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นคุณต้องตัดสินใจแทนลูกค้าไปเลยนะคะ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ซื้อณวันนี้ อย่างเช่น คุณให้ deadline ไปเลยว่า ราคานี้ถึงเที่ยงคืนเท่านั้น โปรโมชั่นนี้ถึงเที่ยงคืนเท่านั้น มันจะเป็นการตัดสินใจแทนลูกค้าค่ะว่าเขาจะต้องซื้อวันนี้ไม่ใช่ซื้อวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจแทนลูกค้า เขาจะกลับไปคิดก่อน แล้วก็ไม่กลับมาซื้อคุณอีกเลยค่ะ แต่ถ้าคุณทำให้ลูกค้าตัดสินใจณตอนนี้ ณเวลานี้ เดี๋ยวนี้ ลูกค้าจะ CF คุณในไลฟ์เลย แม้ว่ามันจะเป็นไลฟ์แรกของคุณ ลูกค้าก็จะ CF ค่ะ เหมือนลูกศิษย์ของครูปาติสนะคะ ที่ออกไปไลฟ์แรก แล้วเขาสามารถขายได้เลยทันทีค่ะไลฟ์แรกของเขานะคะ สร้างกำไร 1,000 บาททันที เขาไม่เคยไลฟ์มาก่อนนะคะ แต่เขาแค่รู้เทคนิคและเอาไปใช้อย่างเต็มที่ เขาสามารถขายสินค้าได้ตั้งแต่ไลฟ์แรก สุดยอดมากๆเลยค่ะ ซึ่งคุณก็ทำได้เช่นกัน ถ้ามือใหม่คนนึงทำได้ แสดงว่าคุณก็ทำได้เช่นกันนะคะ ได้ 3 เทคนิคนี้ไปแล้วนะคะ คุณอย่ารอให้เป็นวันพรุ่งนี้เลยค่ะ กดกล้องไลฟ์วันนี้เลย ถ้าได้ผลยังไงแล้วมาบอกครูปาติสด้วยนะคะ สำหรับมือใหม่หลายคนนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำออนไลน์แบบไหน ไม่มีพี่เลี้ยงนะคะ ไม่มีคนดูแล ไม่มี mentor นั่นเองนะคะ หรือคุณยังไม่มีสินค้าอะไรเลยนะคะครูปาติสก็เปิดรับตัวแทนอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีโปรเจกต์นะคะ สร้างผู้นำบนออนไลน์ค่ะ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทุนหลักพันหลักหมื่นคุณสามารถทักมาหาครูปาติสนะคะ ที่ LINE แอดครูปาติสนะ และคุณขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าคุณมีทุนเท่าไหร่ คุณแจ้งได้เลยนะคะ อยากมีทุนหลักพันเริ่มต้นได้ไหม มีทุนหลักหมื่น ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีทุนเท่าไหร่นะคะ คุณก็สามารถเริ่มต้นได้เลยค่ะ ครูปาติสก็ทำโปรเจกต์นี้อยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ้ย คุณจะเริ่มต้นทำออนไลน์ แต่ว่ายังมีทุนน้อยอยู่นะคะ ไม่มีพี่เลี้ยง ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่มีสินค้า ไม่มีทีมนะคะ ครูปาติสขอบอกเคล็ดลับสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จในออนไลน์อย่างรวดเร็ว ก็คือการมีทีมค่ะ การมีทีมก็เสมือนเราค่ะ มีลมใต้ปีกในการทำงาน เราก็จะมีความสนุกในการทำงานมากขึ้น มีเพื่อนที่คอยทำไปด้วยกัน มีคนที่แบบใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ร่วมเดินทางไปด้วยกัน นอกจากนี้นะคะยังมีคอร์สต่างๆนะคะ ในทีมเนี่ยให้ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาอย่างรวดเร็วได้ เพราะว่าในห้อง train ทีมนะคะ ก็จะมีวิชาที่ครบกว่านี้มากๆนะคะ ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ค่ะ ครูปาติสก็เริ่มต้นจากแบบนั้นเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นจากทุนหลักหมื่นนะคะ เข้ามาอยู่ในทีมแล้วก็ได้เรียนรู้วิชาต่างๆนะคะทำให้เรามีการพัฒนาตัวเองที่แบบรวดเร็วมากๆนะคะ แม่ทีมของครูปาติสนะคะ ก็คือครูหนึ่งสุรภานะคะ เจ้าของแบรนด์ของครูปาติสนะคะ ก็คือครูรุ้งพิมพัฒานั่นเองค่ะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์จริงๆ อยากจับกำไรหลักหมื่นหลักแสนหรือว่าหลักล้านนะคะ ก็ทักมาปรึกษากับครูปาติสได้เลยค่ะ ครูปาติสนะคะ ยินดีเป็นพี่เลี้ยงที่จะดูแลคุณตลอดเส้นทางบนโลกออนไลน์ค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณและคุณสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เอาเทคนิคนี้ไปสร้างรายได้กับเขาเช่นกัน สำหรับวันนี้นะคะครูปาติสขอลาไปแล้ว ใครที่ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมแชร์แบ่งปันออกไปให้เพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนๆคุณจะได้เอาเทคนิคดีๆไปใช้ แล้วก็ติดตามครูปาติสไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ เทคนิคดีๆออกมาให้ทุกคนได้เอาไปใช้จริงๆค่ะ ทุกเทคนิคล้วนมาจากประสบการณ์ที่ครูปาติสทำสำเร็จแล้ว แล้วส่งต่อให้กับคุณ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูก คุณเอาวิธีที่ถูกไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ